อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนการใช้นิ้วมือนะคะทั้งสิบนิ้วของเรานะในการคิดเลขค่ะก็คือในการบวกลบเลขนั่นเองนะคะแต่ว่าก็มีข้อจำกัดเนาะก็คือการบวกลบเลขด้วยสิบมือของเราเนี่ยจะทำได้เฉพาะเลขหนึ่งหลักถึงสองหลักเท่านั้นนะคะแล้วผลบวกเนี่ยจะต้องไม่เกินเก้าสิบเก้านะคะก็คือผลบวกจะต้องอยู่ในช่วงเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะถ้าเกินมากกว่านี้เนี่ยจะไม่สามารถคิดเลขด้วยวิธีนี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันนะคะว่าวิธีการบวกลบเลขจากนิ้วมือเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้รหัสเลขของนิ้วมือของเราก่อนนะคะนิ้วมือของเราจะมีทั้งหมดสองข้างด้วยกันเนาะข้างซ้ายกับข้างขวานะคะเออเราจะให้ข้างซ้ายเนี่ยแทนเป็นหลักสิบนะคะส่วนข้างขวาเราจะให้แทนเป็นหลักหน่วยนะคะซึ่งจะมีค่าดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นหนึ่งนิ้วแบบเนี้ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะสำหรับข้างขวานะมีคือข้างขวาเราจะให้เป็นหลักหน่วยเนาะก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะอ่ะ พอเราชูมาสองนิ้วปุ๊บนิ้วนี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองถูกไหมอ่ะถ้าเราชูมาสองนิ้วแบบนี้ก็แปลว่าสองนะสามนิ้วก็มีค่าเท่ากับสามนะคะสี่นิ้วก็มีค่าเท่ากับสี่เนาะพูดง่ายๆก็คือนิ้วในแต่ละนิ้วอะค่ะที่บอกมาเนี่ยก็คือมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะอ่ะ ส่วนนิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งเฉพาะนิ้วโป้งนิ้วเดียวเราจะให้มีค่าเท่ากับเลขห้านะคะอืม ถ้าเราชูนิ้วโป้งกับอีกหนึ่งนิ้วมาแบบนี้นะห้าบวกหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหกนะคะอ่ะห้าบวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดชูมาอีกหนึ่งก็เป็นแปดชูมาอีกหนึ่งก็เป็นเก้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นหลักหน่วยเนาะก็มีหลักหน่วยก็จะมีทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าถูกไหมก็จบไปแล้วนะถ้าศูนย์ละอ่ะศูนย์ก็คือแบบนี้นะกำแบบนี้เรียกว่าศูนย์นั่นเองอ่ะพอเรารู้จักหลักหน่วยเสร็จแล้วเรามาดูหลักสิบกันบ้างนะคะฝั่งทางด้านซ้ายนะคะเราจะให้มีค่าเป็นหลักสิบเนาะอ่ะ หนึ่งนิ้วเมื่อกี้เมื่อกี้นิ้วทางด้านหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นนิ้วซ้ายนิ้วทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะมีให้มีค่าเท่ากับสิบนะคะสองนิ้วยี่สิบอ่ะสามนิ้วสามสิบนะคะก็คืออย่างละสิบเนาะบวกรวมกันก็เป็นสามสิบสี่นิ้วก็สี่สิบนะคะสี่สิบเนาะอ่ะส่วนนิ้วโป้งนิ้วเดียวนะคะนิ้วโป้งนิ้วเดียวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับห้าสิบ อ่ะหกสิบนะคะ เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบเนาะอ่ะแบบนี้อ่ะถ้าอย่างนี้อย่างนี้เป็นเท่าไหร่คะสิบเอ็ดถูกไหมคะสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด สามสิบสี่ถูกไหมอ่ะห้าสิบห้าคือฝั่งนี้มีค่าเท่ากับ อ่ามีเป็นค่าเท่ากับเป็นหลักสิบเนาะเราก็ดูว่า จำนวนเท่าไหร่นะคะบวกกับหลักหน่วยอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะตรงนี้เข้าใจนะรหัสของเลขของแต่ละนิ้วนะคะถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจต้องทำความเข้าใจก่อนนะเพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานเนาะเราจะต้องจำรหัสเลขของแต่ละนิ้วให้ได้ก่อนนะคะอ่ะสมมุติว่าเราเข้าใจละจำรหัสเลขได้แล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาลองบวกเลขง่ายๆกันนะเอออย่างสมมุติบอกว่าหนึ่งบวกสามใช่ไหมเราก็ชูมาหนึ่งนิ้วปุ๊บอ่ะบวกสามก็คือชูมาอีกสามนิ้วเป็นเท่าไหร่คะเออเป็นสี่เนาะอ่ะสองบวกสองล่ะสองใช่ไหมชูมาสองนิ้วสองบวกอีกสองก็เป็น สี่เหมือนกันนะคะอ่ะถ้าสิบบวกยี่สิบล่ะคะเออสิบยังไงคะสิบเป็นแบบนี้ถูกไหมสิบอ่ะบวกยี่สิบนะคะบวกยี่สิบก็ ชูมาอีกกี่นิ้วคะ อีกยี่สิบใช่ไหมก็อันนี้เป็นสิบเนาะบวกอีกยี่สิบก็เป็นเท่าไหร่คะเป็นสามสิบนั่นเองเนาะอ่ะลองลองเลขที่แบบเริ่มยากมาอีกนิดนึงนะอ่ะสิบห้าบวกยี่สิบสามนะคะเออ สิบห้าถูกไหมบวกยี่สิบอ่ะชูมายี่สิบสามใช่ไหมคะก็ชูนิ้วมาอีกสามนิ้วก็เป็นเท่าไหร่คะสามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดนั่นเองนะอ่ะสามสิบเอ็ดบวกสิบห้าล่ะคะอืม สามสิบเอ็ดถูกไหมอ่ะบวกสิบ ห้าถูกไหมคะก็เป็นเท่าไหร่คะก็เป็นสี่สิบห้าสี่สิบหกนั่นเองนะอืมอันนี้แบบง่ายๆนะคะไม่มีทดไม่มีอะไรนั่นอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ที่เริ่มยากกว่านี้นิดนึงนะอย่างหนึ่งบวกสี่ล่ะอ่ะ หนึ่งบวกสี่อุ๊ยทำไงดีหนึ่งบวกสี่ก็มันตรงนี้มันมีแค่สามนิ้วอันนี้ก็มีห้านิ้วอ่ะถ้าบวกไม่ได้แบบนี้นะเราจะต้องใช้เทคนิคการลบออกนะคะก็คือใช้หลักในการใช้ฐานห้าค่ะในการคิดเนาะ ก็หนึ่งบวกสี่ใช่ไหมสี่เกิดจากอะไรสี่เกิดจากห้าลบหนึ่งถูกไหมเราก็เอาหนึ่งมาบวกห้าก่อนอ่ะหนึ่งบวกห้าจากนั้นค่อยลบหนึ่งแบบนี้นะ ก็หนึ่งบวกสี่ก็จะกลายเป็นห้างงไหมคะอ่ะอีกรอบเนาะเราจะใช้ระบบการลบออกนะคะคือใช้ฐานห้าในการลบเลขทำให้เหลือจำนวนเลขที่เราต้องการนะอ่ะอย่างหนึ่งบวกสี่ก็ชูมาหนึ่งนิ้วถูกไหมคะบวกสี่นิ้วเราไม่พอเราก็บวกไปห้าเลยแล้วเราค่อยลบออกหนึ่งนะเพราะว่าห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่ถูกไหมคำตอบก็คือเหลือ ห้านั่นเองนะคะอ่ะลองดูจำนวนเลขเยอะๆบ้างยี่สิบสามบวกยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบสามนะคะบวกยี่สิบอ่ะยี่สิบสี่ฝั่งเนี้ยหลักหน่วยเลขสี่ไม่พอละก็เหมือนเดิมก็ชูมาห้าถูกไหมอ่ะหลักหน่วยชูมาห้าแล้วก็ลบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นเท่ากับสี่เนาะคำตอบก็คือก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะอืมอ่ะลองเจ็ดสิบสามบวกยี่สิบสองบ้างเนาะเจ็ดสิบสามห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบถูกไหมเจ็ดสิบสามอ่ะบวกยี่สิบถูกไหมคะอันนี้ชูมาสองนิ้วเนาะยี่สิบสองอ่ะสองไม่พอก็ใส่ไปห้านะคะห้าลบสามเหลือ สองถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะเป็นเก้าสิบห้าถูกไหมเออเป็นเก้าสิบห้านะคะ อ่ะพอเข้าใจนะไม่งงนะก็คือสี่อ่ะสี่เกิดจากห้าลบ หนึ่งถูกไหมอ่ะ สี่เกิดจากห้าลบหนึ่งลบหนึ่งสามเกิดจากห้าลบสองถูกไหมคะสองเกิดจากห้าลบสามเนาะเออ เนาะ หนึ่งเกิดจากห้าลบสี่นะคะเราก็ใช้ระบบการลบเนี่ยมาช่วยในการคิดเลขนะอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ที่ยากกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอืมอ่ะ สองบวกเก้าเอออ่ะ สองใช้ฝั่งนี้สองบวกเก้าอ้าวตายหาแล้วนะตายหาแล้วมีเก้าอันนี้มีแค่ห้า หกเจ็ดไม่พอนี่ทำอย่างไรนะคะแบบนี้เราจะใช้ระบบฐานเลขสิบนั่นเองมาช่วยคิดนะอ่ะสองบวกเก้าเลขไม่พอเราก็บวกไปเลยสิบแล้วเราค่อยลบออกอีกหนึ่งนะคะอืมอ่ะสองบวกเก้าไม่ได้ก็เอาสองบวกสิบลบหนึ่งแบบนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบเอ็ดถูกไหมอ่ะเป็นสิบเอ็ดเนาะอ่ะ สามบวกแปดเหรอคะอ่ะ สามบวกแปดนิ้วไม่พอแล้วก็บวกไปเลยสิบลบสองถูกไหมแปดเกิดจากสิบลบสองถูกไหมเก้าเกิดจากสิบลบหนึ่งเนาะก็เป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะอ่ะลองดูเลขที่หลายหลายหลักขึ้นมาเนาะห้าสิบสามบวกยี่สิบเก้านะคะ ห้าสิบสามเนาะอ่ะ บวกยี่สิบเก้าเว้ยถ้าเรายี่สิบเก้าตรงนี้ไม่พออ่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไม่ได้เราก็บวกเพิ่มไปเลยสามสิบนะคะอ่ะห้าสิบสามก็ค่อยบวกบวกสามสิบแล้วค่อยลบหนึ่งเนาะใช่ไหมยี่พอยี่สิบเก้าเกิดจากสามสิบลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะเราก็บวกไปเลยสามสิบแล้วค่อยลบอีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่คะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบใช่ใช่ไหมแปดสิบสองนั่นเองนะคะ เจ็ดสิบแปดถูกไหมอ่ะเจ็ดอ่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดถูกไหมคะ เจ็ดสิบแปดบวกสิบหกเนาะอ่ะเจ็ดสิบ แปดห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมอ่ะ ดูนะ อันนี้ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบถูกไหมเจ็ดสิบแปดบวกสิบหกนะคะบวกสิบหกก็บวกอีกสิบนะคะอ่ะอีกหกบวกไม่ได้ทำไง ไม่ได้ทำไงเราก็ไม่ต้องบวกสิบหกเราก็บวกไปยี่สิบถูกไหมคะอ่ะบวกไปยี่สิบเลยแล้วค่อยลบอีกสี่แต่ว่าอันเนี้ยมันลบสี่ไม่ได้มันไม่มีให้ลบถูกไหมเราก็ลบห้าไปเลยลบห้าแล้วเราก็ค่อยบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะคะอืมคำตอบข้อนี้ก็เป็นเก้าสิบสี่นั่นเองเนาะเจ็ดสิบแปดบวกสิบหกก็เป็นเก้าสิบสี่นะ บางคนบอกว่ามีแต่ตัวอย่างการบวกเลขเหรอคะเราลบเลขทำอย่างไรลบเลขก็เหมือนการบวกเลขเนี่ยค่ะเพียงแค่เราหักออกเนาะอ่ะยกตัวอย่างยี่สิบสามลบสิบสองแบบเนี้ยอ่ะก็ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วก็เป็นยี่สิบสามถูกไหมอ่ะลบสิบสองแล้วก็ลบไปสิสิบสองแบบนี้ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะถูกไหมอ่ะหรือสี่สิบสามลบสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเราก็ สี่สิบสามถูกไหมคะลบไปสิบเอ็ดก็เหลือเท่าไหร่คะสามสิบสองนั่นเองนะ หรือว่าเลขที่มันยากกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะอ่ะก็ลองดูห้าสิบหกบวกอ่าห้าสิบหกลบสิบเก้าละคะอืม ห้าสิบ หกนะลบสิบเก้าอ่ะ ลบยังไงเนี่ยลบสิบเก้าอ่ะถ้าเราลบสิบเก้าไม่ได้มันแบบลบเลขไม่พอมันหักไม่ได้แบบเนี้ยเราก็ลบไปเลยยี่สิบอ่ะลบยี่สิบลบไงก็ลบห้าสิบไปนะแล้วก็ชูมาสามสิบถูกไหมห้าสิบลบสามสิบก็คือลบยี่สิบเนาะเออจากนั้นเราก็ทำไมคะ เมื่อกี้เราลบไปยี่สิบใช่ไหม แต่ว่าความเป็นจริงต้องลบสิบเก้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งถูกไหมคะเออแล้วก็บวกอีกหนึ่งเพราะว่าเราลบไปยี่สิบแต่ความเป็นจริงต้องการแค่ลบแค่สิบเก้าแล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งเนาะคำตอบข้อนี้ก็เป็นสามสิบเจ็ดนั่นเองนะคะอืมอ่ะลองอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะแปด แปดสิบสี่ลบสามสิบหกเอออ่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบถูกไหมคะแปดสิบสี่อ่ะแปดสิบสี่ลบสามสิบหกอ่ะ ถ้าลบสามลบสามสิบหกได้ไหมอ่ะลบสามสิบหกอ่ะไม่ได้แล้วถ้าลบสามสิบหกไม่ได้เราก็ลบเท่าไหร่คะก็ลบสี่สิบได้ไหมอ่ะลบสี่สิบก็ลบห้าสิบไปเลยถูกไหมอ่ะ ลบ ห้าสิบถูกไหมคะแล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งเนาะเอ้ยบวกเพิ่มอีกสิบถูกไหมมันก็เหมือนลบเหมือนลบสี่สิบละเนาะแล้วเราก็ ทำไมคะ อ่ะ สี่สิบหก แล้วก็บวกเพิ่มอีกสี่ถูกไหม เพราะว่ามันต้องมันเป็นแปดสิบสี่ลบสามสิบหกใช่ไหม แล้วก็บวกเพิ่มอีกสี่ แล้วก็บวกอีกห้า แล้วก็หักอีกหนึ่งแบบนี้นะ ก็เป็นคำตอบข้อนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบแปดนั่นเองนะคะ เป็นสี่สิบแปดนะ งงไหม อันนี้ทำให้แบบช้าๆแล้วนะ เออ ไม่งงเนาะ ก็คือเราจะใช้ในเลขสิบอะค่ะ ถ้ามันอันไหนข้อไหนที่มันลบไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ลบจำนวนเต็มไปเลย แล้วเราก็ค่อย อ่าบวกเพิ่มลบเพิ่มนะคะ เพื่อให้เท่าจำนวนที่เราต้องการนั่นเองนะ แรกๆหลายคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย เชื่อว่าก็ต้องงงอยู่แล้วนะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็อยากจะให้ดูซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองฝึกทำดูเนาะ ลองหาโจทย์เรามาฝึกทำดู ฝึกทำบ่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็เข้าใจเองนะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะอ่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ หรือว่าผู้สนใจทั่วไปที่อยากจะลองในการใช้นิ้วมือของเราเนี่ยในการคิดคณิตนะคะ การใช้นิ้วมือคิดเลขเนี่ยมันจะช่วยฝึกสมาธิด้วยนะ เออ เพราะว่าเราจะจดจ่ออยู่กับตัวเลขอะค่ะ เหมือนกับการคิดเลข เราไม่ต้องใช้กระดาษทด ไม่ต้องใช้กระดาษอะไรเลย เพียงแค่มีนิ้วมือแค่สิบนิ้วเราก็สามารถคิดเลขได้นะ ลองไปฝึกกันดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย